อ่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนายไพไพเพอร์วันนี้เราอยู่ในเกม Watch Dog ทุย ไม่ใช่นะฮะ มันคือเกม Wolf Quest เห็นข้างหน้าฮะ Watch Dog วะล่ะ เรากำลัง Watch Dog กันอยู่ แต่จริงๆมันไม่ใช่ Dog นะฮะ มันคือ Wolf มันคือ Werewolf รอวันหอนนั่นเอง โอเค เราไปเล่นกันเลย Single Player New Game อ๋อมีให้ปรับตัวละครนะฮะ Star Bonus Stamina โอเค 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 เราจะเลือกอะไรกันดี สีอะไร นี่เราผมชอบสีนี้ มันดูโหดโหดเถื่อนๆดี เออ เป็นผู้ชายนะ คือแมวนั่นเอง ฟืบเข้มไป โอเค หมาป่า ในทุ่งหญ้าสวาน่าเราต้อง โอเค นี่หน่อยแล้วกัน ขาวๆหน่อยแล้วกัน ผมชอบมาก อ่า เราเน้นไปที่อะไรดี อันนี้ก็คือพอดีพอดี stamina อันนี้คือกัดแต่ช้า stamina กัด กัด เอ่อ แข็งแรงนะฮะ แข็งแรงแต่ว่า เป็นไงอะ วิ่งได้แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วว่า stamina คือพลังงานนะครับ โอเค เอาประมาณไหนดี stamina วิ่งเร็ว speed แต่อันนี้ stamina มากแต่วิ่งช้า อันนี้เอา stamina มากหน่อยแต่วิ่งลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกัน ความแข็งแรง โอเค โอเค แข็งแรง โอเค stamina ปานกลาง speed ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ฮะ แล้วก็ เอ่อ ความแข็งแรงก็บวก ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกัน โอเค เยอะเลเตอร์มาแล้วนะฮะ ก็ลองเล่น อันนี้ก็ตีไปแบบเป็นเกมแบบ Wolf Simulator แล้วกัน <laughs> โอเค Easy Option Menu Move Forward Shift View Stock Steer Left Move Back ไปข้างหลัง โอเค ไม่ ไม่ยากครับ Q นี่คืออะไร มันไม่มีอะไรบอก Jump X กินนะฮะ กิน กินนี่คือ Space Bar นะครับ Scan View โอ้ Name Tag Map โอเค เราลองไปเล่นกันเลยดีฝ่า โอเค สวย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  บรรยากาศสวยงามดีอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า นี่ข้าคือหมาป่า I am the wolf โอ้โห สวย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 นะ stamina คือหลอดสีเขียวเลือดก็ เอช พี นะฮะ ก็คือหลอดสีแดงนะจ๊ะ เดี๋ยวผมขอปรับอะไรนิดนึงนะครับ รู้สึกว่า volume จะดังไปหรือเปล่า คงไม่ดังไปนะ Fantastic เลยทีเดียวเชียว โอเค ก็พอสวยอยู่นะฮะ ไม่ต้องปรับอะไรมาก เราจะไปทำอะไรกันดี อู้กระต่าย กระต่าย กระต่าย เราขอวิ่งแข่งหน่อยฮะ โอ้โอ้ stealth นี่คือโหมด stealth นั่นเองอ้อกด shift ค้างที่เป็นการ stealth นะครับ แล้วจากนั้นเดินเข้าไป เดินเข้าไป มันเห็นไหมวะ ไอสัตว์ เอ้ย เราวิ่งกดไงอะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่นี่กัด กัดดิ เอากัดสัตว์กูให้กัดไม่ใช่วิ่งแข่ง เออ เอาเหี้ยตายเฉย <laughs> อ่า งั้นต่อไปก็เป็นการเอ่อสวาปามนะครับ โอ้ ทีเดียวหมดเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราลองไปหาตัวอื่นแล้วกัน นี่นี่มีแผนที่บอก นี่คือแผนที่ Dead Tree Dead Tree ต้นไม้ตายฮะ Dry Street the Burn เราก็อยู่ในแบบว่ากลางทะเลสาบอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค เป็นหมากลางทะเลสาบ ก็เพิ่งจะลองเป็นหมาครั้งแรกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า พวกคุณว่าเป็นหมามากี่ครั้งแล้วนะ ใครก็จะเคยเป็นเนี่ยแหละ เออ ชาติที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ฮะ การหมุนแบบว่าใช้เมาส์นี่มันจะกระตุกกระตุกนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ผมหมุนแบบใช้เมาส์อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นการแบบหมุนเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคได้ได้ ยังเฟี้ยวอยู่ นี่คืออะไร about the compass ช่างแม่งฮะ นี่เรามาในเขตป่าดงดิบหรือเปล่า ป่าดงดิบอยู่ในสวนอะไรโอเคครับ โอ้ กระต่ายอีกแล้ว ขอกัดหน่อย กด Q กดอะไร กด X นี่เออกระโจนใส่ การกระโจนใส่ก็คือกด X นะครับ โอเค กระโจน เฮ้ย กดอะไรวิ่งครับ ขอกินกระต่ายหน่อย ก็การกินจะเป็นการเพิ่มเลือดนะฮะแต่เอ่อเท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับ stealth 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 แล้วกัน stealth ไหนลอง stealth กระต่ายอย่าเพิ่งกระโดดไปสิ ฉันไม่ใช่เต่านะ จะมาแข่งกับฉันทำไม เฮ้ยอื้ออื้อมันกัดยาก เราก็ลืมไปแล้วนะ เมื่อกี้มันวิ่งกดอะไรวะ <laughs> เหี้ยลืมง่ายชิบหายเลยครูอ่าอ่า Q Q จากนั้นก็ โอ้กัดไม่โดนสักทีกูไม่แดกมึงก็ได้ไอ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 ้ rabbit เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้กระต่ายอีสเตอร์อ๋อนี่คือเขตต้น เดททีหรือเปล่าขอดูมันทีเอาเรากำลังจะไป The Burn Grassy Plain ไหนลองเราไปเราลองไปนี่ดีกว่านะ Grassy Plain น่าจะเป็นแบบว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะฮะสำหรับ Grassy Plain นี่ ก็เกมนี้จะเป็นแบบ จำลองชีวิตนะฮะจำลองชีวิตการเป็นหมาป่า หมาป่าแบบว่า Survivor แหละฮะ เราก็จะแบบว่า ต้องสร้างครอบครัวไปเจอหมาป่าตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีมีลูกมีอะไรการสร้างอาณาเขตยึดอาณาเขตอะไรอย่างเงี้ยนะครับจำลองชีวิตการเป็นสัตว์นั่นเองไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> โอเคฮะเราลองไปเล่นกันดูนะจ๊ะ ก็หาโหลดได้นะครับใน Steam น่าจะมีอยู่นะครับจังหวะนี้ stealth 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 ไปดิ stealth โอ้โหเห็นกูปะวะ โอ้เห็นดิโหเราต้องลับๆในพงหญ้านะเฮ้ยตรงนั้นมีชี้อะไรด้วย ใช่หรือเปล่าเนี่ย ไหนลองเดินไปดูนะครับ ก็คือผมจะไม่ตัดนะฮะเพราะว่ามันแบบเอ่อเล่นไปเรื่อยๆแต่คงเล่นไม่นานครับสำหรับเกมนี้หลังจากจบเสร็จเกม Syndicate ไปแล้วนะครับก็แบบว่าขอพักคอหน่อยนึงนะครับก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมแล้วกันจะมีเกมแปลกๆเกมอินดี้ก็มาอัพให้ดูแล้วกันนะครับอู้อู้นั่นคืออะไรอะ โคโยเต ที่คู่แข่งกับ Roadrunner ป่ะวะอ๋อไม่ใช่นะ เราค่อยๆย่องครับลับๆในพงหญ้า เราค่อยลับๆในยงพงหญ้าไปนะฮะ มันมีไอ้นี่หรือเปล่าเหนือลมใต้ลมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะได้กลิ่นโอ้เลือดเราลดนะฮะเพราะว่าใช้ stamina ไปเยอะนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เราก็ต้องไอสัตว์กูไม่รอแล้ว แหม แล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไปวิ่งวิ่งเย่ วิ่งไปลูกพ่อเจคอบกระโดดกัดเอ้ยเฮ้อ โอ้โหไม่โดนครับจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โหกระโดดไปได้อีกอ่ะ วิ่งเข้าไปอยู่ฮะ เอ้ย นี่แห ไม่ตายด้วยครั้งเดียวโอ้โหโคโยเต้โคโยเต้ ไม่ตายเหรอโคโยเต้ ตาย เออมาขอกินหน่อย ขอกินหน่อยขอกินหน่อย กินยังไงอ่ะ มันไม่กินอ่ะ โอ้ยทำไมมันกระตุกอย่างนี้อ่ะ การเลื่อนเมาส์แบบนี้ไม่ดีเลยนะมันกระตุกโอเคเกมนี้ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ มันไม่กินด้วยฮะโอ้โหจังหวะนี้อิ่มแล้วไงเลือดมึงก็ลด กดไงเนี่ย กูไปหาที่อื่นแดกก็ได้กูไม่แดกกูกัดมึงเล่นๆโอเคเดี๋ยวขอเปิดแมปสักครู่อุ๊บ โอเคเรากำลังจะไป grass นะฮะโอเคไป โอเคเดินธรรมดาก็พอเลย stamina เราหมด กูจะเปิดแผนที่ทำไมโอ้วิ่งวิ่งไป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 ไปเลยลูกพ่อขอตั้งชื่อมันว่าอะไรดีฮะ โอ้ย ขอกัดหน่อย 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 ฮึบ ฮึบ เย้ แล้วต่อไปก็กินครับ หมุนทำไมเนี่ยเย็บ อ่า เต็มฮะ เลือดเต็มแล้วเห็นไหม นี่กดลูกศรคำถามแล้วจะเป็นการเข้าสู่ Control Health นะฮะ เเราจะไปจบกันที่นั่นแล้วกัน Grassy Plain เราไปหาแล้วนะ อู้ ม้าตาย ไม่ใช่เดม้าหรือลา อ๋อ จดหมายลาตาย <laughs> ไม่ใช่คนละอย่างแล้วฮะ นี่คือม้าหรือลาอะไรสักอย่างนะ โอ้โห ได้เยอะ ได้เยอะ ขอกิน กินยาวๆ เย้ อุ้ย หมีฮะ ขอคุยกับหมีหน่อยแล้วกัน หมี หมีหนี หมีหนี หมีหนีแล้ว หมีหนี หมีหนี โอ้โห หมีรอดด้วย มา จังหวะนี้ฮะ เราจะไป โอเค ปล่อยหมีไปแล้วนะ มันวิ่งเร็วมาก ผมก็ อู้ นั่นหมีอีกตัวแล้ว แบะ แบะ มา ขอกินก่อนแล้วกัน สะสมอาหารนะ เพราะว่าอาจจะเข้ามีหน้าหนาวอะไรพวกนี้ เราก็ต้องสะสมอาหารไว้นะครับ เออ เราเป็นผู้ล่า ตอนนี้ข้าเป็นผู้ล่าอยู่นะ หมี หมี โอ้โห หมีจ้ำอ้าว <laughs> หมีจ้ำยาวเลยฮะ เอากูอิ่มแล้ว กูไม่กินมึงก็ได้ โอเค ขอเปิดแมปก่อน เดี๋ยวจะไป Grassy Plain วิ่งไป วิ่งไป โอเค เราจะเจอหมาป่าพูด หมาป่าสาวๆ สวยๆ อะไรอย่างงี้มั้งไหม ไม่มีนะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ก็ต้องมีแหละนะครับ เพราะว่ามันผสมพันธุ์ได้ น่าจะมีนะครับ โอเค เราไปดูกัน เราไปลองดูกัน วิ่งไปเร็วๆเหอะ มาแล้วข้าคือหมาป่า ข้าคือเจคอบ โอ้ย ขอเรียกมันว่าเจคอบแล้วกันนะ จังหวะนี้แต่เจเจคอบนี่สีน้ำตาลนะ นี่คืออะไร Game Setting Uncheck Show Tutorial ไม่ต้องครับ ผมเป็น ผมเก่ง ไม่จำเป็น วิ่งไปต่อ stamina เราเยอะพอสมควรนะฮะ เพราะว่าปรับไว้ปานกลางถึง Grassy Plain แล้ว โอ้ สวาน่ามีต้นไม้สองสามต้น แหม กูมาอยู่ที่นี่ได้ไงฮะ พ่อแม่กูไม่รู้ไปอยู่ไหน โอเค มันช่างโล่งจริงเลยตรงนี้เนี่ย แล้วจะหาน้ำกินจากไหนวะ กินแต่เนี่ยเหรอ โอ้ย ขอกินอีกนิดนึงแล้วกัน เย็บ เย่ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบใครอะไรก็ฝากบอกนะ ฝากบอกกันด้วยนะครับ ผมจะได้ cast ต่อนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าถ้าทุกท่านชอบกัน แต่ถ้าไม่ชอบก็คงจะมี part เดียวแล้วนะครับ ต้องดูก่อนว่ามันไอ้นี่ไหม มันโอเคไหม การตอบรับดีไหมนะฮะ เพราะว่าเล่นไปมันไม่มีวันจบนะ <laughs> สำหรับเกมนี้นี่นะจ๊ะ โอ้ ขอกัดหน่อย โอ้โห กัดไม่ทันนะครับ อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันแบบว่ามันยังแบบเปิดเกม เกมมันก็นานแล้วนะ เกมเก่าอ่ะ พวกท่านน่าจะเคยเล่นกันนะจ๊ะ คนดูทั้งหลาย โอเค อันนี้คืออะไร ดู I Messenger ไม่ต้อง ไม่ต้องมายุ่งกับกูได้ไหมเนี่ย อ๋อ นี่คืออาณาเขตเหรอ เราสามารถทำเป็นอาณาเขตได้ไหม ทำยังไงไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าแล้วกัน แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ